ท่านผู้ชมครับจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2567 ที่วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีครับ ที่วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพระครูกันตะรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราด้วยการทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบวัดเขาสุกิมเนื่องในวันฉัตรมงคลทำความสะอาดเก็บกวาดปรับภูมิทัศน์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันนำมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความสมัครสมานสามัคคี โดยสำหรับวันฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรซึ่งตรงกับวันบรมราชาภิเษกที่เป็นวันที่ระลึกครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์หลังจากรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคต ทางคณะรัฐมนตรีได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษายกเลิกวันฉัตรมงคล 5 พฤษภาคมของทุกปีและมีมติเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2562 กำหนดให้วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลแทนเพื่อรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทยโดยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป